ลองฟังดีๆนะทุกคน การที่วันนี้เราทะเลาะกับตัวเอง เชื่อไหมว่าไม่ใช่ว่าคุณวิ่งมาราธอน คุณทำอย่างอื่นอะคุณจะเจอเสียงอย่างเงี้ยเขาเรียกมันคือสงครามความคิดอะซึ่งคุณต้องชนะให้ได้อะก่อนที่คุณจะไปชนะตัวเองอะที่มาราธอนน่ะเอาจริงๆนะ
ครับ
แค่ชนะเสียงเล็กๆอะที่มันฉุดรั้งคุณเอาไว้อะมาทั้งชีวิตอะคุณต้องชนะให้ได้
ครับ ครับ
อ่ะจริงป่ะวันนี้เราไปเนี่ยเพื่อเราไปชนะตัวเอง เห็นด้วยไหมครับ คุณจะไม่สามารถชนะการเทรดได้คุณจะไม่สามารถทำธุรกิจแล้วคุณชนะ
ครับ
หลายคนทำงานประจำคุณไม่สามารถขึ้นตำแหน่งได้หรอก เพราะทุกคนก็แข่งขันกันน่ะถ้าวันนี้คุณไม่ชนะตัวเองคุณชนะใครไม่ได้
ครับ
เริ่มจากชนะตัวเอง ผมบอกเลยผมยืนยันนอนยัน
ใช่
คุณต้องโฟกัสชนะตัวเองให้ได้ก่อน
แล้วบอกเลยว่าพอโค้ชยืนยัน พี่บอกว่าเอาให้ได้ ผมก็อาสมัครไปว่าขอพูดหยาบๆวิ่ง half กูยังได้ขนาดเนี้ย ถ้าวิ่ง full กูจะเป็นคนที่ดีมากกว่านี้ขนาดไหนวะ แล้วมันมีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ลง
สุขภาพก็ได้ ชนะตัวเองก็ได้ พอเรามี self-confidence จากสมัยก่อนนะ เราอาจจะแบบหุ่นไม่ดี รูปร่างไม่ดีไม่กล้าถ่าย คือบางคนอะเชื่อป่ะ หน้าเฟซยังใช้รูปหมารูปแมวเลย <laughs> ไม่มีความมั่นใจขนาดนั้นอะแต่ถ้าวันนี้การวิ่งมันทำให้คุณดูดีขึ้น
ครับ
คุณมั่นใจขึ้น
ครับ
นิสัยคนมั่นใจทำอะไรก็มั่นใจ
จริงครับ
คนที่ไม่มีความมั่นใจ ยังไม่ทันทำอะไรเลยแม่งเสีย self แล้วใครพูดแบบมึงทำไม่ได้หรอกเสีย self
โอ้โฮ ยิ่งเราแบบตรวจค่าเลือด เห็นเลือดเราดีขึ้น หัวใจเราดีขึ้น โอ้โฮ แม่งเป็นกีฬาที่แบบมันได้เยอะมากจริงๆการวิ่งอะครับ บอกเลยว่าเดือน แปด นี้สงขลา full เจอผมแน่นอน
เพราะเดือนแปดผมก็อยากจะทำเป้าหมายของผมให้สำเร็จ สองร้อยห้าสิบ ไม่เอามากกว่านี้ละ ถ้าทำได้เนี่ยก็จะลดมา แปด นาที ห้าสิบห้า วินาที เอาให้ได้ก่อน